ถาวรวัตถุวัดสุวรรณารามเป็นอย่างไรขอเชิญชมครับ
สถาปัตยกรรมพระอุโบสถวัดสุวรรณารามราชวรวิหาร เป็นแบบแผนสมัยรัชกาลที่หนึ่ง มีเสาสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้12ช่อฟ้าใบระกาประดับกระจก หน้าบันจำหลักลายรูปเทพพนมและพระนารายณ์ทรงครุฑปิดทอง บานประตูหน้าต่างเขียนลายรดน้ำลายพุ่มข้าวบิณฑ์ ประดิษฐานพระศาสดาเป็นพระประธาน เล่าลือว่าผู้มากราบไหว้บนบานแล้วสมหวัง ต้องแก้บนด้วยการวิ่งม้ารอบพระอุโบสถ
You are แปรงฟันลูก
ส่วนพระวิหารมีมุขขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หน้าบันจำหลักลายรูปเทพพนมสร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ มีหอระฆังงามแปลกตาแบบอาคารตะวันตก สร้างซ้อนสามชั้นลดหลั่นกัน ใกล้กันคือหอพระไตรปิฎกที่งดงามด้วยสถาปัตยกรรมแบบไทยประเพณี กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย